Every night we go through the same thing that you want to save it for another. I, I, I can't lie, you want.
ไม่มี
กระดูกจุ้งเหม่ง
ฉันนึกว่าฉันเอามาไง
โอ้ยปีเดบิเฮดเดินมานู่นแล้ว
ว้ายเป้าหมายมันชัดเจนมันจูคมคมเลยอะเนี่ยจูคมคม ยืน เอ้าฮะ
อะไรอะไร
เขาใช้ไม้บ้านฟ้าไปแล้ว เว้ยเลยเดินมาทางกูไอ้ อะไรล่ะน้องเอ้าเอ้าคนนั้นเขาขอจูไปแล้วก็ไปปั่นไฟดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หูฟังดับ อ่ะเราเทสอยู่ไมโครโฟนหนึ่งสองสามแปด
คนนั้นเขาขอจูเราไปปั่นไฟดีกว่า
เฮ้ย
ใครเนี่ยเพื่อนพี่เหรอ
ยิง น้องที่เจอในเกม เขาเป็น เอฟ ซี
เย้เดี๋ยวนี้เขาเล่นกับ เอฟ ซี วะ
โอ้ ปีเดวิเฮดจุดตีร้อย
จริงหรือไม่
ไม่ไม่ร้อยแล้วไปซ้ายบน อ้าว
หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง
ใช่ไม่รู้ เรื่องที่ว่านี่ก็คือเพิ่งจะได้ เจ็ดสิบเอง
เจ็ด เจ็ดสิบเปอร์
โอ้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั่นแตก
ไม่เป็นคนอย่างนั้นนะ
เอาไม่รู้เนาะ
ไปเลยมามาเทพว้าว
โอ้ยเปไม้ไม่พัก
ยังไม่ทำเลย
ไม้บ้านฟ้าไม้บ้านฟ้าไปแล้ว
ปึ๊บ สวย
ไปตั้งแต่แบบ หนึ่งนาทีแรกที่กำลังเริ่มเกม
โอ้ นอแวร์เหรอ
เฮ้
ต้องยอมเหยียบแล้ว
ย โคตรเอาอ่ะ
สวย โอ้ จูไปด้วยปั่นไปด้วย
ยุกอยู่ตรงไหนเนี่ยกลางแมปเหรอ
ใส่กลาง
เฮ้ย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 แล้วฉันไปวิ่งเหยียบใส่ โคตรอันตรายอ่ะ
ปล่อย <laughs> ไม่ยอมเหยียบ
เฮ้ยอะไรของมัน <laughs> ฮะ เอฟ ซี คุณนี่เป็น ชายหรือหญิงน่ะ ชายผู้ชายผู้หญิง
เป็นทั้งสอง
โอเค
อ๋อ
มาบ้านใหญ่ มาแถวๆบ้านใหญ่ ไปละ
เฮ้ย เห็นมิเคล่าแล้วเขาไม่เอาเลย
เขาบอกตัวนี้ easy เกินก็เลยจะเปลี่ยนเป้าหมาย
โอ้โห
<laughs>
เผอิญว่าผมจุติร้อยไปเรียนเป็นเฮดมันก็เลยแบบว่ารู้เชิงเยอะ
ฮะ
ดูดิทุกคนมาก็ยังอยู่ผมยังไม่โดนผมก็ยังไม่เจ็บเลยอะ
จริงหรือจอจี้ จริงหรือจอจี้ประตูนรกเปิดแล้ว
ประตูโซโซไซตี้
ปันปัน ปันอยู่ตรงเอ้ยไม่ได้ดิ ปันอยู่ตรงบ้านใหญ่อะ หรือว่าได้มันมีสองเครื่องตรงนี้ใช่ปะ
ไปปล่อยผี
อยู่ตรงบ้านใหญ่เลย โอ้
อุ้ยของใครอะ
มันมีตีของตกเหรอ
ไม่รู้ดิ ทำไมอะ เห็นของอยู่พื้นเหรอ
เฮ้ยหลุดหูก่อนน่ะ หรือว่าอะไร
ไม่เขาเข้ามาในโลกวิญญาณ
อ๋อ
ก็เลยเว้ย โอ้โห แล้วกูเจ็บฟรี
พอดี อย่าลากมาตรงปั่นไฟอุ้ยมันไม่เอาเลยมันไม่สนเลยดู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 
ไม่สนใจ
ลากยาวเลยอะ ไอ้ตรงนี้มันจะหายไปเองไม่ใช่เหรอเวลาเราเหยียบใส่อันนั้นมันอะ ทำไมมันไม่หายไป
พูดถึงอะไรวะ
ไอ้ที่มันเป็นหนามมันอะ
รอยปากนี่ ก็ต้องไปอันฮุกคนที่เป็นกรงคนที่อยู่กรง
อาจจะเป็นเพราะเธอ
Get out ออกไป
Are you ready อ่ะ
สวย
Yeah I open เอ่อ the door near a big house
ฟังไม่ออกเลยภาษาอะไรเนี่ย
English เอ้ยเฮ้ย เอ้าเอ้าฮะ
เฮ้ย
เอ้ย เอ้าฮะ <laughs> อะไร มันไม่เอามันไม่เอามันจะเอา อุ้ย อ่ะฮะ ฉันค่อนข้างงงกับผีตัวนี้ โอเคเปิดประตูฝั่งนู้นนะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะ
โอ้ยฟังดาบอีกแล้ว
หลังเออหลัง มันไม่ยอมให้เปิดตรงบ้านใหญ่ไปได้ไหม
อันนี้คือทำ challenge แบบ เล่นแบบไม่มีเสียง
อ๋อ Let's go ปั๊มปั๊ม
คนนั้นใครไม่รู้ปล่อยตายเลยเอาเลยออกตามให้
โอ้ยอยู่ไกลเลยอยู่ไกลเลย มันน่าจะไปซ้ำคนนั้นนะ ได้ไหม
ไปมาย้ายกองดึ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 ง
กำลังวิ่งไป
เฮ้ยมันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ดึงทันไหมนะ
ทัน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  เปิดประตูอีกฝั่งได้ไหม ไม่ได้มัน
มันตามตูด
มันตามเลยติดเลย เอ้ย <laughs>
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำตัวอย่างนั้นนะ
น้องน้องหนูหนู <laughs> มัน มันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วไอ้ตัวเนี้ย
เอาละครับคลิปนี้มีชื่อว่าวนไม้แมทเทศแปดล้านรอบ
คลิปนี้มีชื่อว่า
And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. And I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who let me down.